แอดมินมาถึงนะคะแม่ตะเคียนเกาะกลางน้ำนะคะท่านผู้ชมคะสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะพา FC นะคะไปส่ง นะคะดูนะคะที่ ต้นตะเคียนเกาะกลางน้ำเรียกง่ายๆนะคะท่านผู้ชมคะ เนาะจะมีต้นโพมีแม่ตะเคียนและก็มีต้นตาลนะคะซึ่งขึ้นอยู่นะคะด้วยกันนะคะ FC ตามแอดมินไปเลยนะคะเมื่อกี้แอดมินก็เดินไปแล้วขออนุญาตแม่แล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ FC เห็นไหมคะ ซึ่ง หายากมากนะคะท่านผู้ชมที่จะมีนะคะต้น ตาลนะแล้วก็จะมีต้นโพนะคะขึ้นโอบล้อมกันเห็นไหมคะเห็นตอไหมคะท่านผู้ชมคะนี่ แล้วก็มีต้น ตะเคียนนะคะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมซึ่งเป็นตอเนาะ และก็มีชุดนะคะนางรำ ชุดนางรำก็คือชุดไทยนะคะท่านผู้ชมมาให้แม่ตะเคียนนะคะ เดี๋ยวแอดมินไปส่งนะคะ ดูนะคะ พี่นรินทร์นะคะก็ส่งใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ให้ FC ดูเลขธูปก่อนเนาะไม่รู้ว่าใครมาจุดไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูเลขธูปก่อนนะคะให้ดูทีละช่องนะคะ
แม่ตะเคียนทองเอ้ย
ค่ะนี่นะคะก็จะมีคนจุดไว้นะคะท่านผู้ชม
แม่ตะเคียนเกาะกลางเอ้ยเกาะ ขอให้เดินทางมาขอโชคขอลาภวันนี้ก็
มาก็เห็นแบบนี้นะคะ 859นะคะท่านผู้ชม
บ้านโอแล้วครับท่านผู้ชมประมาณอีก10 นาที
ฝนก็จะตกนะคะท่านผู้ชมคะ
ร่างทรง เดินทางมา
นี่นะคะก็จะเป็นไม่ใช่ต้นเนาะเป็นตอเนาะพี่นรินทร์
เป็นตอ
เป็นตอตะเคียนนะคะท่านผู้ชม
ตะเคียน
เป็นตอตะเคียนแต่ว่าแอดมินเดินมาเมื่อกี้นะคะก็เห็นตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะต้น นี่เลยนะคะต้นอะไรนะต้นโพนะคะท่านผู้ชม
มันมี
มีเลขเด็ดด้วยเด้อนะคะ FC ค่ะนี่ ลูกหลานขออนุญาตเด้อแม่เด้อ อันนี้เห็นเป็น6 2ตัวนะคะ นี่เลข6 2ตัวตรงนี้นะคะท่านผู้ชม6ใหญ่มากเลยนะคะ เอาไม้อันไหนเนาะชี้เนาะ นี่เห็นไหมคะ FC
ใคร
นี่เห็นเป็น6 2ตัวเห็นไหมคะพี่นรินทร์ นี่น่ะ6ใหญ่แล้วก็6 ใหญ่เห็นไหมคะนี่
ใหญ่
เห็นปะ
เห็นอยู่หกใหญ่
นี่6 2ตัวอยู่คนละมุม แต่กิ่งเดียวกัน อยู่คนละมุมนะคะแต่กิ่งเดียวกันนะคะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ว่าเราครับรอสักครู่ร่างทรงมาถึง
แต่ตอนที่ แอดมินีนะคะก้มเอาไม้ที่จะมาชี้ตัวเลขอ่ะ เห็นแวบเลยในตา
โอ้โหเลย
เห็นแวบในตาเลยนะเนี่ยตาข้างขวาเนี่ย
มีมัน
มองเห็นจุดนี้
ที่ให้โชคในวันนี้
มองเห็นจุดนี้เป็นเลข8ขาวๆเลยนะเนี่ย
มากแล้ว
มองเห็นเลข8เลยขาวๆ
มีมาเยอะ
นะคะท่านผู้ชมแต่เวลามองเห็นมองหาไม่เจอนะคะ
ตัวมากครับ
มองหาไม่เจอเลยนะคะเห็นเป็น668นะคะท่านผู้ชม ที่หนูก้มเอาไม้เนี่ยมาชี้เลขตัวนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
หนูก้มปุ๊บหนู เงยเนาะเงยขึ้นมาแหละ
อืม
ก็คือมองเห็นเลข8ตรงเนี้ยสีขาวอะ เห็นแวบในตา
เห็นแวบในตา
ใช่ตาข้างขวาเห็นชัดมากเลยนะ8
อืม
แต่เรามาหาไม่เจอแต่หนูมาหาไม่เจอไง หายไปแล้ว
มณี channel มองเห็นเลข8
8หาย
แต่ ตอนแรกก็มองในหลายต้นที่เห็น
เห็นเป็น6 2ตัว
เป็น 2ตัว
แล้วก็8 ตัว1ถ้าตีเป็น3ตัวก็คือ6 6 8นี่8หายไปแล้วนะคะ FC เห็นในตาเลยไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะคะท่านผู้ชม
เข้ามาแล้ว
คือจะมองเห็นในตาแวบเดียวนะคะโอ้โห8ชัดมากสีขาว นะคะแต่ว่า6 2ตัวจะอยู่ในกิ่งต้น ต้น อะไรเนาะลืมนะคะ FC เห็นต้นโพนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่ ที่ ขึ้นมาพร้อมกันนะละมั่งนะคะท่านผู้ชมคะ ป๊าดนะคะหายากมากนะคะท่านผู้ชม หายากอีหลีนะคะ ค่ะสิ่งที่ลูกมองเห็นเมื่อกี้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องแสดงนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยนะคะท่านผู้ชม แอดมาเป็นครั้งแรกงวดแรกนะคะท่านผู้ชมเนาะมาพร้อมกับทีมงาน บ่าวศักดิ์คักอโรดนะคะท่านผู้ชม พามานะคะก็ ตอนแรกก็มา ยืนนะคะไม่ได้จุดธูปนะคะท่านผู้ชมก็ ยกมือนะคะ อธิษฐานนะคะบอก ตายายแม่ตะเคียนเจ้าที่เจ้าทาง นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ลูกหลานมาขออนุญาตถ่ายทำนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราก็ต้องขออนุญาตขอท่านก่อนนะคะท่านผู้ชม พอมาก็เจอเลยนะคะท่านผู้ชม6 2ตัวอยู่คนละมุมนะคะ อยู่คนละมุมแล้วก็ พอที่จะก้มเอาไม้มาชี้เลขนะคะ ให้ FC ดูนะคะก็เห็นเป็น8มันติดตายเลยนะคะ FC มองเห็นแวบเดียวนะคะแวบเดียวหายนะคะ8นะคะท่านผู้ชม3ตัวก็6 6 8 9 9 8นะคะท่านผู้ชมคะก็มองเห็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้นะคะก่อนที่ รอแม่ทรงนะคะแม่วันนี้จะมีแม่ทรงนะคะมา ส่งนะคะเอาโชคลาภนะคะที่แม่ตะเคียน เกาะกลางน้ำนะคะท่านผู้ชมนะคะก็จะ แอดมินก็เลยมาส่องนะคะแม่ตะเคียน นะคะ ส่องที่แม่ตะเคียนแต่ว่าไม่เห็นนะคะที่แม่ตะเคียนไม่เห็นตอตะเคียนไม่เห็นนะคะ ก็จะเห็นที่ต้นโพ นะคะท่านผู้ชม FC นะคะจำได้ไหมคะตอนที่แอดมินนะคะ ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีขออภัยนะคะพูดผิดนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะท่านผู้ชม ไปที่แม่น้ำสองสีนะคะ ก็ ไปจุด ธูปนะคะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เดินทางกลับบ้านนะคะท่านผู้ชมขอ เจ้าที่เจ้าทางนะคะตัวเด็ดๆนะคะ2ตัว3ตัวนะท่านผู้ชม ก็บังเอิญไปเจอต้น โพเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม3ตัวเลยนะคะถ้าเราจับเป็นนะคะเข้า3ตัวตรงๆนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจจะ 2-3 ปีนะคะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ ค่ะก็เห็นเลขชัดมากนะคะท่านผู้ชมขึ้นมานะคะที่ ต้นโพนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปอีกนะคะท่านผู้ชมแม่น้ำสองสีนะคะ ท่านผู้ชม ที่อยู่ใกล้ๆนะซึ่งเป็น FC ที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็สามารถไปส่งได้นะคะท่านผู้ชม ไปแล้วยกมือขึ้นแล้วก็บอกกล่าวท่านนะคะขอโชคลาภนะท่านให้จริงๆนะคะท่านผู้ชม นะคะ เห็นเป็น3ตัวช่วงนั้นนะคะจำไม่ได้ว่าตัวไหนนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้เนาะที่แอดมินมองเห็นก็คือ668แล้วก็เลขธูปคือ859นะคะท่านผู้ชมเนาะธูปที่เขาจุดไว้เนาะไม่รู้ใครจุดนะคะท่านผู้ชมก็ ให้ FC เอาไปเป็นแนวทางไป พิจารณาได้นะคะท่านผู้ชมคะ ที่ ต้น ตะเคียนหรือว่าแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนเกาะกลางน้ำนะคะท่านผู้ชมคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมิน นะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านโชคดีนะคะ ร่ำรวยนะคะรับชมแล้วก็บรรยากาศสวยนะคะแล้วก็ดีมากเลยนะคะเหมาะสำหรับ ชาวบ้านแถวๆนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ สวยจริงๆนะคะมาแล้วก็สบายตานะคะท่านผู้ชมลา FC ไปก่อนนะคะในคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ